เราก็มาอยู่ในบรรยากาศการเปิดกล้องวันแรก
สิ่งที่เราเก็บกดมาตลอดชีวิตการทำงานของเรา
วันนี้เราได้ระบายออกมาในละครที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วฮะ
ดูมีความสุขมากเลยอะ
ผมได้ปลดปล่อยแล้วนะฮะ
ดีใจด้วยค่ะ
คือไม่ต้องดูก็ได้แต่ว่าสนุกแล้วแค่นี้
ดูหน่อยเถอะ
สมกับที่รองาน comedy มาตลอด วันแรกเปิดกล้องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง พระเอกเจมส์จิรายุปล่อยมุกฉ่ำทั้งกอง แจกนางเอกเบลล่าราณี น้องใหม่แบมสราลี ตัวจี๊ดแพทณปภา ไปถึงผู้จัดพี่วิทย์วรวิทย์ทำบรรยากาศกองถ่ายเฮฮา พอถึงตอนถ่ายทำเจมส์เบลต้องใช้เวลาปรับจูนกันนิดหน่อย เพราะห่างหายกันไปนานถึง 8 ปีเลยตื่นเต้นกันสุดๆค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเลยสำหรับผมนะ แต่คนนี้ผมเห็นแบบผมมองหน้าเขาในฉาก คือเขาเก่งมาก คือเขาแบบเข้าร่องเข้ารอยตลอดเลย
คือผมหยุดมันปีหนึ่งใช่ไหมคือปกติแล้วเนี่ยการละครผมก็คือผมจะแบบถ่ายติดกันตลอดเวลา
มันว่า
การละครนอกจอแล้วค่ะ เราก็รู้สึกเพราะว่ามันเป็นการแสดงซ้อนการแสดงก็เลยมีแบบ layer นิดนึง
แต่ความ comedy เต็ม10นะครับ เพราะว่าผมแบบเก็บมุกมาทั้งหมด
10 กว่าปีที่อยู่ในวงการบันเทิง
พยายามขายหลายรอบแล้วไม่เคยมีใครซื้อ แต่ครั้งนี้มีพี่วิทย์ซื้อแล้วครับ